ช่องปลายฟ้าแต่งหน้ากันนะคะ วันนี้จะมาแต่งหน้ากันนะคะ นี่นะคะ เราจะพ่นเป็นน้ำตกก่อนนะคะ คือไม่ใครแต่งหน้าให้ใครดูเลยนะ
ใครทำ
เดี๋ยวไปเป่าหน้าก่อน เปิดเอาผันพัดลมมาก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเป่าหน้าค่ะทุกคน รอหน้าแห้งก่อนนะ ค่อยลงสกินแคร์ค่ะ คือเครื่องสำอางฉันเอามาวางเยอะมาก เราจะลงเป็นสกินแคร์ทั้งหมดสามตัวนะคะ ทำเหี้ย
อันเนี้ย อันเนี้ย
เราจะกินน้ำน้องก่อน โอเค หน้าก็จะแห้งซึมไวแบบเนี้ย นี่แบบเวลาแต่งหน้าคือแบบต้องชอบเคาะอ่ะ มันเป็นอะไรไม่รู้ นี่ป้ายไปเลยค่ะ น่าจะชุ่มชื้นนะคะ ดึงเสื้อให้หน่อย
อ้นมา ใช่อ้นมา
ก็ไม่เป็นไร
ใช่
ดึงแขนเสื้อ มาต่อกันที่นี้นะคะ
ทำผม ทำผมด้วยไหมเนี่ย
อืม ทำ
เอาทำอะไร
ไม่ได้ทำนะผมอะก็คือแบบเป็นผม
ปล่อยปล่อยกระซุกกระสุน
อืม ปล่อยแล้วก็หวีผม
อืม
แต่เราเห็นตอนเสร็จเลยจ้ะ เธอเราเห็นตอนเสร็จเลย เธอจะเห็นแบบ อุ้ยหน้าดำมาก เหมือนขี้หมา คุณเลน นะคะ เราจะลงไปสกินแคร์
เอาไปฉีดหน้า
อย่าเพิ่งมานะฉีดน้ำไม่ได้มันที่ที่ฉีดผม
ฮะ
ที่ฉีดผมอะ
อะไรนะ
แล้วก็จะขึ้นเสียงนิดนึงนะคะทุกคน ขึ้นเสียงกับน้องค่ะ
อืม
คนอื่นน่าจะไม่ อันนี้กันแดดนะคะ กันแดดตัว
อืม อันนี้คืออะไร ถ้าขโมยกินแล้ว
หันพัดลมมาสิมันไม่ลงกัน
โอ๊ยไปตีเลย
เปิดเบอร์สามเลย เดีย
โอเค
เดีย
มันก็เบอร์หนึ่งเหรอเบอร์สอง
เอาเบอร์สามเลย
เอาเบอร์สามเลย
เออ
โอเค
เอาแรงๆเลยนะ อุ้ย นี่ปุ้ยปุ้ยปุ้ย
แรงวอยนะเกียร์สามแล้วเนี่ย
ยังไม่แรงเลย
มันเกียร์สามแล้ว ทาอะไร
ทาครีมกันแดดนะคะทุกคน ครีมกันแดดนะคะ จะเพิ่มให้หน้าขาวเป็นระดับหนึ่ง
ของกันคือ
อืมเดี๋ยวจะ ไปตรงแสงก่อนทุกคนเพราะตรงนี้แสงมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ นี่มาตรงนี้แสงแสงเลยแหละ นี่ก็จะเป็นโซนเครื่องสำอาง ถ้ามีการเลยก็ขออภัยนะคะทุกคน มีเสียงหัวเราะนิดนึงก็ขอโทษนะคะ ขอกราบนะคะถ้ามีเสียงอะไรรบกวนทุกคนไป คือเด็กอะป หกหรือว่ามหนึ่งนะเขาจะเริ่มแต่งหน้าจัดกันแล้วเลยว่าช่วงมสองนะคะ
ปหนึ่งอะไรเรา
มหนึ่ง
ปสอง พี่ดิวขำเยอะเลย พี่ดิวขำเยอะเลย
มาค่ะ เราจะมาเริ่มแต่งหน้ากันนะคะ
อาแต่งเข้าไป
เขียนคิ้วกันก่อนเลยนะ แต่งปุ๊บก็เริ่มมีความไม่หวังละ
อืม
มารอแต่งเสร็จกันนะคะ
ตอนนั้นพี่ดิวขำน้องเยอะเลย
แสงมันไม่ค่อยได้ทุกคน ปุ้งปุ้งปุ้ง
ดูหน้าคนอื่น
หน้าขาวไหมคะ
ใช่
<laughs> คนผีเลย
ตบแม่งเลย
เก็บก่อน มาแต่งหน้ากันต่อค่ะอย่าไปเริ่มความกัน
อันนี้คือ ของที่เขา อุ๊ยไม่รู้ว่าเอามาทำแปะอะไรสองอันนะ ไปไปตีลังกาพี่ดิว ทำอะไร
ตัดขนตาค่ะ
เอาน้ำให้หน่อย เอาน้ำให้หน่อย
เสร็จแล้วนะคะ
สวยมากที่รักระบายสีได้ไหม
ฟินิช บ๊ายบาย ไม่ต้องถาม
ห่วย คนที่ทำซื้ออะไร
อืมแม้นทำบ่ได้บ่อยากเคยทำ ว้าวดีๆม้วนๆบ่ได้แล้ว
เดี๋ยวว่าจะเรื่อง สาวขอทำสันนี่เลย บ้าจัง โอ้ซื่อ
ว่าไปสาหาแม่มึงหวัง เพื่ออีหยัง
เมย์ก็ดีละ
คิดถึงเดบอนสิตามมาดาวีทำใจอายตีว่าเราเลือกไป อย่าลืมเด้อน้องคือคนใหม่ อายรักเด้ เขาเจ้าที่
คนเดียว ไปเล่นกับน้อง
มีคนได้ใจแล้วหรือยัง สั่งดอกนะ คนอีหยังคือเป็นตาฮัก เป็นตาไม่หยอกอยู่เฮือนแท้เด้ น้องคนนี้สิยอมทุ่มเท
มาดูตอนพี่ปาย
สิยอมเป็นสายเปย์
ตอนพี่ปายแต่งแล้วพี่ปายจะหน้าออกมาเป็นยังไง
คือปายไม่ค่อยแต่งหน้าจัดนะคะ คือใช้อะไรต่อไม่รู้ค่ะ ครับผม นี่นะคะทุกคนเรามานำเสนอนะคะกำนำคลินิกเนาะหน้าแมวนะฮะใช้แล้วตายไม่ฟื้น เอามันโยนทิ้งเข้าป่าค่ะ
แมวตัวสีดำชื่อว่าเจ้าหมี พี่ปาย
มาแต่งหน้ากันต่อเลยค่ะ ปายก็จะใช้เป็นลิปนะคะ เดี๋ยวไปเอาของแป๊บนึงนะให้น้องมานั่งดูแทนนะ ปายก็จะเก็บสกินแคร์บางตัวที่ใช้ไปแล้วนะคะด้วยไปเก็บชิ้นสองชิ้นนี่แหละ ตัวที่ใช้ไปแล้วก็เก็บไปเลยค่ะ ชิ้นสองชิ้น
ว้าว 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 ว้าว
อุ้ยลืม อุ้ยลืมทุกคนน่ะลืมตัวนี้ ลืมแป้งฝุ่นนะ ทำไงไม่เป็นไร แปะก่อนที่หลัง ก็น่าจะไม่เป็นนะ คือมาคาร่าปลายมันทนเนี่ย คือมันมันกันกันอะไร ถ้าอีกมาคาร่าตัวนึงเนี่ยเป็นรอยเลยนะ คือแป้งฉันก็คือแบบ
กินน้ำ ไปได้กินน้ำไหม ใช่
เสร็จแล้วนะคะพูดเล่นมาค่ะมาทาดิปกันต่อ
เต็มมาก ขน
ชิว ไม่ถนัดอะ
ขนแมวเต็มปากเลย
แป๊บหนึ่งนะ
ปล่อยมัน
ปากแดงนะอยู่นั่นน่ะ เพราะในกล้องอะแสงมันจะไม่ไอ้นี่นะคะ แต่ว่าถ้าแต่งหน้าเสร็จอะจะจึ้งอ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 ึ้งเลยล่ะ เดี๋ยวจะให้น้องว่าโหวตให้กี่คะแนน
กูเหรอ คิดอยู่นี่เหรอ
ให้หนึ่งคะแนนกูด่าแน่ตายแน่
เละแต่
พ่นผมก่อนไปเลย คือปาเป็นคนผมฟูก็เลย
ภาพพี่ไปสวยมาก พี่ไปมันสวยมาก มีสเปรย์ก่อน
ยังไม่เสร็จนะคะ ยังไม่เสร็จก็คือรู้ว่าความน่ารักอ่ะ อืม ความน่ารักอ่ะ
พี่ไปครับ
อืม
สิบเต็มสิบจากตีเหรอ
มั้ง ก่อนเสร็จนี่นะคะ เป็นวล็อกของหนึ่งวันนะคะ แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ต้องมาทา
อุ้ย บ้านเราฝนตกแน่เลย
เราก็จะให้เด็กๆไปเก็บสกินแคร์พูดเล่นค่ะ วันนี้ก็จะขอจบคลิปนะคะ คือคือวันนี้สวยจึ้งมาก ให้น้องโหวตก่อนว่าให้กี่คะแนนนะคะ
คิวมาบดกัน
ให้กี่คะแนนจ้าคลิปนี้นะคะ ให้กี่คะแนน
สิบเต็มเท่าไหร่
สิบเต็มสิบแล้วแต่ให้เท่าไหร่
ฮะผมจะเที่ยว
บ๊ายบายค่ะ จบคลิปแล้วนะ